ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอโรดรี้ เฮอร์นันเดสแมนซิตี้ตัวใหม่แพงสถิติสโมสรแค่หนึ่งคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ของท่านจะช่วยสนับสนุนเราให้สร้างฟุตบอลที่มันเป็นมากกว่าฟุตบอลต่อไปครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นสโมสรที่รวยจริงนั่นเป็นเรื่องที่พวกเรารู้กันดีแต่ใช่ว่าพวกเขาจะใช้จ่ายเงินอย่างขาดสติพวกเขายอมจ่ายแพงๆเพื่อผู้เล่นคุณภาพชั้นยอดเพื่อยกระดับมาตรฐานในเกมให้สูงขึ้นไปอีกขั้นแล้วขั้นเล่าการเบิกงบครั้งล่าสุดของสโมสรจากเป๊ป กัวร์ดิโอลายอดอัจฉริยะกุนซือคือการทุบสถิติสโมสรถึง หกสิบสอง ล้านปอนด์เพื่อผู้เล่นเพียงคนเดียวซึ่งเขาคนนี้แหละครับโรดรี้ เฮอร์นันเดสเซร์คิโอ บุสเกตเป็นผู้เล่นที่พิเศษเขาคือสิ่งที่เป๊ป กัวร์ดิโอลาเข้าใจดีเพราะเขาปั้นมากับมือบุสเกตฉลาดหลักแหลมเขาเหมือนกับนักวิชาการบนสนามหญ้าไม่มีมุมดาราไม่บ้าดีเดือดแต่เลือดเย็นเล่นเป็นเล่นง่ายเล่นได้เปรียบทุกจังหวะเขาสร้างนิยามใหม่ให้กับผู้เล่นตำแหน่งกลางรับในแบบของตัวเองที่ไม่ต้องใช้กำลังเยอะแยะแต่ก็เต็มประสิทธิภาพโลกฟุตบอลอนุญาตให้ผู้เล่นแบบนี้แจ้งเกิดได้น้อยนักนะครับแต่ตอนนี้นะครับมีคนหนึ่งที่ใกล้เคียงแม้จะยังไม่เทียบเท่านั่นก็คือโรดรี้ เฮอร์นันเดสกลางรับจากแอตมาดริดที่กำลังจะเป็นกำลังหลักของเรือใบสีฟ้าในซีซั่นหน้าเมื่ออยู่ในมือเป๊ปนั่นหมายความว่าเป๊ปต้องมองเห็นอะไรดีๆในตัวเขาเพราะคนอย่างเป๊ปมีสายตาระดับรังสีเอ็กซเรย์ที่สามารถมองผู้เล่นได้ทะลุปลุกโปร่งลึกซึ้งว่าคนไหนเหมาะกับทีมและเหมาะกับเขาผลงานที่ผ่านมาการันตีชัดเจนในแนวทางการพัฒนาผู้เล่นให้ไปสู่ความเป็นเลิศตลอดเวลาของเป๊ปทำให้โรดรี้มั่นใจเหลือเกินว่าหากเขาเข้ามาอยู่ใต้ร่มเงาของเป๊ปแล้วเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นกับอาชีพนักฟุตบอลของเขาอย่างแน่นอนโรดรี้ เฮอร์นันเดสชื่นชมการเล่นของบุสเกตแต่ก็ยอมรับว่าไม่เหมือนกันเขาก็มีวิธีการของเขาบนสนามหน้าที่ในสนามของเขาคือการแพ็กเกมรับให้แน่นหนาการจ่ายบอลที่แม้จะเป็นการแปะข้างหรือแปะหลังก็มั่นใจแบบเท้าถึงเท้าที่มีสถิติแม่นยำถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พลังในเกมไม่มีหมดเหลี่ยมดีร่างกายของเขาก็ได้เปรียบขาเหยียดยาวสมเรือนร่างที่มีความสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตรนั่นทำให้เขาชิงจังหวะเก่งมากเคลียร์บอลสกัดดักเหลี่ยมได้เยี่ยมเป็นกลางสายรับธรรมชาติสถิติเกมรับติดระดับท็อป หก ของผู้เล่นกลางรับทั้งยุโรปแต่ผลงานแบบนี้ที่แมนซิตี้ตัวเลขบางอย่างถ้าอาจจะ drop ลงไปเพราะสไตล์การทำทีมของเป๊ปนั้นเป็นการกดดันให้ฝั่งตรงข้ามเสียบอลให้เร็วที่สุดอย่างไรก็ตามการมาของเขานั้นจะทำให้เกมรับของแมนซิตี้แน่นหนาขึ้นอย่างแน่นอนเพราะเขาเหมาะสมที่จะเล่นเป็นผู้เล่นหมายเลขหกของทีมอย่างแท้จริงเป๊ปมองเห็นไหวพริบของโรดี้คุณสมบัติในการเล่น holding midfield รวมไปถึงประโยชน์ในการเล่น set piece อายุการใช้งานอีกยาวไกลเหมาะสำหรับ energy ของเรือใบและเป๊ปก็รู้ว่าที่สเปนโรดี้นั้นได้รับการยกย่องว่านี่คือตัวแทนของบุสเกตหากบุสเกตเลิกราอาชีพนักฟุตบอลไปแต่ก่อนที่เป๊ป กัวร์ดิโอลาจะเชื่อว่ามีผู้เล่นที่เต็มคุณภาพลุยส์ เอลิเก้ตำนานของบาร์เซโลนาก็เคยเชื่อมาแล้วก่อนหน้านั้นครับเอลิเก้เคยเรียกโรดี้มาติดทีมชาติสเปนและประทับใจจนต้องออกมากล่าวคำชมถึงเขาแม้ว่าตอนนี้เอลิเก้เองไม่อยากจะยกโรดี้เกินไปเพราะกลัวจะเสียเด็กแต่โรดี้อาจจะไปถึงระดับของบุสเกตได้ในอนาคตแน่นอนนั่นก็คืออนาคตมันยังมาไม่ถึงแต่มันก็น่าเฝ้ารอครับ ย้อนกลับไปดูพื้นเพลูกหนังของโรดรี้กันบ้าง ครอบครัวของเขาเป็นชาวมาดริดแบบแท้ๆ และเขาเป็นเด็กตราหมีตั้งแต่กำเนิดครับ เรียกได้ว่ากรีดเลือดออกมา ก็มีสีขาวปนแดง เขาเริ่มอาชีพนักฟุตบอลที่อะคาเดมี่ของทีมตราหมี ฝึกหัดขัดเกลาอยู่ถึง ห้า ปี แต่กลับไปได้ดิบได้ดีที่บียาร์เรอัลชุด บี ตอนที่เขาอายุ สิบสาม ปี แม้จะเจ็บปวดก็ตาม ที่ต้องจากสโมสรในฝันอย่างแอตมาดริดแบบที่เรารับรู้ว่ามันไม่ค่อยเป็นธรรมสำหรับเขาเท่าไหร่ ก่อนที่เขาจะพัฒนาตัวเองแบบจริงจัง จนได้ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ของบียาร์เรอัลได้เวลาไม่นาน ระหว่างที่เตะบอลไป ครอบครัวของเขาก็เน้นหนักเรื่องให้รักการเรียนไปด้วย โรดรี้ยอมรับและตั้งใจ เขาเคยพูดกับสื่อแบบเปรียบเปยว่า ด้านซ้ายของเขาจะมีกองหนังสือเรียน ส่วนด้านขวาก็จะเป็นลูกฟุตบอล ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาให้ความสำคัญกับฟุตบอล และหนังสือหนังหาพอๆกัน โรดรี้จึงเป็นทั้งนักศึกษาวิชาฟุตบอล และวิชาการด้วย แม้ว่าต้องทำอาชีพนักฟุตบอลเลี้ยงตัวเองไปด้วย เขาแบ่งเวลาเป็นเล่นฟุตบอลได้ ไม่มีข้ออ้างว่าทำไมเล่นฟุตบอลอย่างเดียว แล้วจะต้องเรียนไม่รู้เรื่อง โรดรี้จบปริญญาตรีสาขาบริหารธุรกิจ แบบไม่เคยโดดเรียนแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับ ในตอนนั้นแม้จะมีรายได้มากมายแล้ว แต่โรดรี้ก็ถ่อมตน เขายังอาศัยอยู่ห้องเล็กๆ ในหอพักของมหาวิทยาลัย เหมือนเหมือนกับนักศึกษาคนอื่นๆ เขาขับรถโอเปิลเก่าๆ ที่ซื้อมือสองมา เพราะเขาคิดแบบเรียบง่ายว่ารถมีหน้าที่แค่พาเขา จากจุด A ไปจุด B ก็เท่านั้น ชีวิตของเขาไม่ฉูดฉาด มีระบบระเบียบแบบแผนชัดเจน ทำให้ฟอร์มของเขาดีวันดีคืน โดดเด่น และเป็นตัวหลักของทัพเรือดำน้ำ จนแอตมาดริดต้องยอมควักเงินซื้อกลับมาในราคา สิบแปด ล้านปอนด์ และเขาก็สร้างความประทับใจให้กับซิเมโอเน่เป็นอย่างมากมาย จนยึดตัวจริงในทีมแอตมาดริดได้แบบยาวๆตลอดปี ก่อนที่เขาจะเรียกราคาให้กับสโมสรได้อย่างมหาศาล เมื่อถึงเวลาที่เขาต้องไปรับใช้เป๊ป กัวร์ดิโอลา สัญญา ห้า ปี พร้อมค่าตัวสถิติสโมสร สูงกว่าริยาดมาเลส คือความมั่นใจที่เป๊ป กัวร์ดิโอลาได้มอบให้เขา ตอนนี้มันอยู่ที่ตัวเขาแล้วล่ะครับว่าจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากเพื่อนร่วมทีม รุ่นเก่าๆหลายคน หรือบรมครูอย่างเป๊ป กัวร์ดิโอลาได้มากขนาดไหน หากเขาทำตัวเหมือนฟองน้ำที่มีสมอง ละตัวตน และราคาที่เป็นค่าตัวเขาทิ้ง เป็นฟองน้ำที่ไม่ดึงดูดสิ่งสกปรก แต่ซึมซับทุกอย่างที่ดีที่ควร ที่ข้องเกี่ยวกับการทำให้ตัวเองดีขึ้น ให้ดีมากที่สุด และการที่เขาเลือกเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบที่แมนซิตี้เป็นอยู่ ไม่นานครับ โรดรี้จะก้าวขึ้นมาสู่คำว่า World Class Midfielder ได้เร็วกว่าที่คิด นี่คือก้าวสำคัญในชีวิตของเขาครับ ที่แมนซิตี้มีอะไรให้เขาศึกษาและเรียนรู้อีกมาก ซึ่งคงเป็นของชอบสำหรับนักศึกษาตลอดเวลาแบบเขา ความท้าทายในทุกเกมการเล่น วิชาฟุตบอลขั้นสูง กำลังรอให้โรดรี้ไปเลคเชอร์อยู่ หรือว่าเขาจะเป็นคนที่ทำให้เมืองแมนเชสเตอร์เป็นสีฟ้ามากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งซีซั่นหน้ากำลังจะให้คำตอบพวกเราครับ ขอขอบพระคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ บอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลเมื่อไหร่ เราคือเพื่อนกันครับ วันนี้ผมต้นตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
ตั
ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ก่อนจะนิ่งพี่เขาก็นิ่งมาก่อนพ่อหนุ่มงานเนี้ยบโรดรี้ ตัวเทพในตำนานอย่างโยฮันครัฟเคยกล่าววลีระดับปรัชญาลูกหนังไว้ว่า การเล่นฟุตบอลให้ง่ายมันโคตรยากเลยครับ โรดรี้คืออีกตัวอย่างที่ชัดเลย ยิ่งเล่นยิ่งลึก เนียนกริบ งานละเอียดจัด มานิ่งๆ เงียบๆ จังหวะเล่นเห็นชัดว่าไต่ตองไว้ก่อน จ่ายบอลง่ายๆ นุ่มๆ งานที่ออกมาจากเขานั้นมีความหมาย นี่คือผู้เล่นที่เพลินใจที่ได้ดู ความนิ่งเย็นของเขาทำให้เกิดฟุตบอลคุณภาพ นี่คือโรดรี้ผู้เล่นสไตล์ number six ที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่ง ณ เวลานี้ครับ คาวินฟิลลิปเนี่ยจืดเลยครับ ขุนฟอร์มตัวเองมานาน ได้ขึ้นสู่จุดสูงสุดในอาชีพ ด้วยการย้ายมาซิตี้ พร้อมลุ้นเกียรติยศประดับชีวิต ช่วงบาดเจ็บก็ว่ากันไป แต่ถึงจะฟิตสมบูรณ์เท่าไหร่ ก็ยากที่จะเบียดโรดรี้ให้มานั่งข้างสนาม คาวินบอกเนี่ย ผมละท้อเลยพี่ ก็มีโรดรี้ขวางอยู่ตรงหน้า มันยากมากๆครับ ผมต้องเรียนรู้และเติบโตอยู่เสมอ ซึ่งเราก็ไม่เถียง เพราะนี่คือ fact โรดรี้เรียบง่ายมาตั้งแต่เริ่ม เขาไม่หวือหวา ไม่ฟู่ฟ้า เล่นฟุตบอลก็คือเล่นฟุตบอล ไม่ติดแอค ไม่มีงอแง นี่คือตัวอย่างหนึ่งของนักฟุตบอลสายสงบครับ ในสนามเขาเป็นยังไง นอกสนามเขาก็เป็นเช่นนั้น ช่วงแรกเริ่มเขามีสตางค์จากค่าเหนื่อยพอควร แต่เขาเลือกเล่นฟุตบอลไปด้วย เรียนหนังสือไปด้วย นั่นทำให้เขาไม่ว่างไปปาร์ตี้ หรือว่าใช้ชีวิตแบบสุดโต่ง สมัยที่อยู่กับเบียริวนะครับ เขาเรียนด้านธุรกิจศึกษาและเศรษฐศาสตร์ พอย้ายมาแอตมาดริดด้วยปอตรีนะครับ คณะด้านบริหารธุรกิจและการจัดการ การศึกษามีความสำคัญต่อโรดรี้เสมอครับ มีรายงานนะครับว่าเขาถูกส่งเข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนต่างประเทศ ไปยังอเมริกาและไอร์แลนด์ เพื่อพัฒนาภาษาอังกฤษของเขาครับ เรื่องเล่าของเขาที่ฟ้องตัวตนว่าเขาเป็นคนสงบเสงี่ยม และเรียบง่ายอีกอย่างก็คือ เขาก็อยู่ห้องอยู่หอแบบนักศึกษาทั่วไปครับ ไม่ได้วางตัวเป็นชนชั้นอภิสิทธิ์ เล่นบอลลีกในระดับลีกบน มีเงินเยอะแยะ แต่ไม่ฟุ่มเฟือยเลย รถก็ใช้แบบธรรมดาเป็นรถมือสอง ทั้งๆที่คาดกันว่า เขามีกำลังซื้อซุปเปอร์คาร์ได้แบบขนหน้าแข้งไม่ร่วง โดยเขาจบการศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยกาสเตยอน ในภาคตะวันออกของสเปนครับ แม้ว่าตารางซ้อมบอลจะแน่นแค่ไหน ไหนจะต้องไปแข่งอีก แต่เขาก็ไม่เคยพลาดการเข้าฟังบรรยายเลยแม้แต่ครั้งเดียว เขาชอบเรียนรู้ เขามองว่ามันคือความท้าทาย เขาเรียนเพราะเขามองทะลุว่าสำหรับเขาแล้วมันคืออนาคต มันคือเรื่องสำคัญ เพราะเขาตั้งใจที่จะทำมาหากินในโลกฟุตบอลต่อไปหลังเลิกเล่น แต่เขาก็เผยไปในๆนะครับว่า ไม่อยากเป็นผู้จัดการแบบเป๊ปเลยแหละครับ เห็นแล้วเครียดแทน ถ้าอยากเติบโตในสายงานนี้ เขาอยากเป็นผอ.กีฬามากกว่า ในงานบนฟลอร์หญ้าเขาคือนิยามของความใส เป๊ปเคยพูดไว้ว่าไม่รู้จะนิยามการเล่นของโรดรี้ยังไง เขาเล่นตัวรับได้แจ่มจรัสมาก และดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะมีบอลหรือไม่มีบอล การเคลื่อนไหวของเขามีอิทธิพลต่อเกม ซึ่งมันก็จริงครับ เขาอยู่ในจังหวะสำคัญ พลิกจากโดนกดดันให้ทีมกลับมาครองเกมได้ในพริบตา นั่นคือการสแกนเกมอย่างละเอียดด้วยสมองอันชาญฉลาดของเขา ไม่ต้องมีลูกเล่นมหัศจรรย์ไม่ต้องมีทักษะที่แพรวพราวแบบสมกึกสมกักยึกยักยึกยักให้บอลมันเสียจังหวะไปก็ไปจะหยุดก็หยุดเคลื่อนไปข้างหน้าหรือชะลอเกมให้พอดีเขาทั้งเร็วทั้งช้าในคราเดียวเป็น dynamic ที่ยากจะหาใครทำได้การเล่นของเขานั้นง่ายและมันทำให้เพื่อนเล่นง่ายเข้าไปอีกก่อนย้ายมาชื่อเสียงที่สเปนเขาไม่มีด่างพร้อยครับในเชิงบอลก็ครบครันทั้งร่างกายและทักษะเขาย้ายมาจากแอตมาดริดสร้างสถิติสโมสรยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาถึงเจ็ดสิบล้านยูโรซึ่งก็เชื่อเซนส์เป๊ปได้ว่าถ้าจะเอาตัวไหนตัวนั้นต้องเข้ามาเป็นส่วนสำคัญในโครงสร้างของทีมเพื่อเป็นแชมป์เป๊ปเนี่ยแอบมองเขามานานครับและชื่นชอบการเล่นแบบโรดรี้มากๆเขามาในภาพที่แฟนบอลแอบคิดว่าอืมเขาคือนิวบุสเกตป่ะนะซึ่งการเล่นบางจังหวะของเขาก็เป็นอะไรที่ชวนให้นึกถึงตัวเทพในตำนานคนนั้นจริงๆเขาฝังตัวลงไปในเกมรอจังหวะที่ทีมเพลี่ยงพล้ำนั่นคือคิวของเขาที่ต้องออกโรงเขาอ่านเกมไว้เรียบร้อยแล้วเขาโผล่ขึ้นมาในจังหวะที่สำคัญเอาชนะการปะทะคิดเร็วทำเร็วแก้บอลให้เพื่อนได้ชิวๆนักเตะกองกลางโฮบอลที่ดีที่สุดจะไม่ปรากฏอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์โรดรี้ไม่เคยเล่นเพื่อสถิติส่วนตัวไม่เคยพยายามอยู่ในแสงหิวแสงหรือหาแสงเขาเรียบง่ายแบบธรรมชาติจริงๆเขามีบุคลิกที่ยิ่งใหญ่เป็นนักสู้ที่กล้าหาญคือตัวตนของเขายังเชื่อกันว่าเขายังสามารถพัฒนาได้มากกว่านี้อีกซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าการเล่นของเขามันจะไปสุดที่คลาสไหนกันแน่ครับและนี่คือเรื่องราวของโรดริโก เฮอร์นันเดส คาสคันเต้ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ